รอยแค้นสองนาง The Vengeance of Two Ladies ณ วัดโบราณในค่ำคืนที่เงียบสงัด มีหญิงสาวผู้เป็นวิญญาณนามพิกุล ยืนอยู่ด้วยความปวดร้าวมองไปยัง ภักดี และสร้อยฟ้า ที่กำลังร่ำไห้ขออโหสิกรรมสร้อยฟ้ากอดท้องด้วยความเจ็บปวด อย่างแสนสาหัสจาก ผีพิกุลยกมือไหว้ หลวงพ่อดวงตา เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานที่สะสมมา ข้าขออโหสิกรรมให้กับพวกเขา แต่เวรกรรมที่เขาทำกับข้ายังไม่จบสิ้น พิกุลกล่าวคำสาบานสุดท้ายด้วยเสียงที่สั่นเครือ หากชาติภพใดได้กลับมาพบเจอกันอีก ขอให้พวกเขาได้รับรู้ความเจ็บปวดที่ข้าได้รับมา เมื่อกล่าวจบร่างของผีสาวก็พลันสลายหายไปในอากาศธาตุ 80 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว โลกหมุน เปลี่ยนจากอดีตสู่ยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วย ตึกสูง เสียดฟ้า และแสงไฟจากท้องถนน นิดา หญิงสาววัย 19 ปีใบหน้าสวยงาม ผมยาวสีดำ สวมชุดนักศึกษาที่ดูสะอาดตา เดินทอดน่องไปตามทางม้าลาย ใกล้กับตึกสูงที่เป็นสมบัติของครอบครัว ทันใดนั้นนิดาก็เห็นชายชราผู้หนึ่งวัย 80 ปีกำลังจะก้าวข้ามถนนอย่างเชื่องช้าและยากลำบาก เธอรีบเดินเข้าไปประคองแขนของท่านด้วยความเมตตา เมื่อข้ามถนนเสร็จชายชราหันกลับมากล่าวขอบใจดวงตาของเขากลับเบิกกว้างด้วยความตกใจอย่างที่สุด ก่อนที่ริมฝีปากจะเอ่ยเรียกชื่อเบาๆพิกุล นิดาแสดงสีหน้าฉงนก่อนจะถามย้ำว่าตาเรียกใครคะ ชื่อนิดาค่ะ เป็นลูกสาวเจ้าของตึกด้านหน้านี้เอง คุณตามาจากไหนคะ ชายชราส่ายหน้าช้าช้าพร้อมน้ำเสียงที่สั่นเครือ ภักดีบอกว่าตนเองอยู่คนเดียวภรรยาชื่อสร้อยฟ้าเสียชีวิตไปนานแล้ว ด้วยอาการปวดท้องจนเสียชีวิต นิดาแสดงความเสียใจก่อนจะบอกว่าขอตัวนะคะ เพราะคนขับรถคันหรูได้มาจอดรับเธอแล้ว ภักดียืนอยู่ข้างถนนอย่างโดดเดี่ยว ใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้า เขาคิดถึงพิกุลขึ้นมาอย่างจับใจใบหน้าของพิกุลลอยเด่นชัดในห้วงความคิด ความรู้สึกผิดบาปในอดีตกัดกินหัวใจเขาเสมอมา หลายครั้งเมื่อเขานอนหลับอยู่บนเตียง ภักดีจะฝันถึงเรื่องราวในอดีตชาติ ฝันถึงพิกุลสาวชายที่ตนรักและแต่งตั้งให้เป็นเมียรองผู้สวมสบายสีเขียวอ่อนและต้องตายในคุกใต้ดิน ภักดีร้องไห้อย่างเงียบงันบนเตียงนอน เขารู้สึกเสียใจกับความผิดที่เขาได้ทำกับพิกุลและสร้อยฟ้า เขาหมดสติและเสียชีวิตลงบนเตียงนอนอย่างเดียวดายในวัย 80 ปี รอยแค้นสองนาง การจากไปของชายชราชื่อภักดีวัย 80 ปี ได้สร้างความรู้สึกโศกเศร้าอย่างประหลาดให้กับนิดา หญิงสาววัย 19 ผู้เป็นลูกสาวเศรษฐี ทั้งที่เธอเคยพบท่านเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น เธอสวมชุดสีดำมาถึงงานศพที่ศาลาวัด ยืนอยู่หน้าหีบศพสีทองอร่ามที่ข้างกัน มีกระถางธูปดินเผาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เธอจ้องมองควันธูปที่ลอยขึ้นไปอย่างเชื่องช้า นิดารู้สึกเหมือนมีบางอย่างปลดปล่อยจากภายใน รอยแค้นที่มองไม่เห็นได้คลายลง เธอพึมพำออกมาเบาๆขณะที่น้ำตาคลอเบ้า ฉันอโหสิกรรมให้คุณทุกอย่างนะคะ จบสิ้นกันในทุกชาติ นิดากล่าวจบก็เดินออกมาจากศาลาวัดอย่างเงียบเชียบ เธอถอนหายใจยาวก่อนจะแหงน มองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ประดับด้วยดาวพร่างพราว ขณะที่ก้าวลงจากบันได เธอก็ชะงักเมื่อสบตากับชายหนุ่มสวมชุดสูทสีดำ ชายหนุ่มวัย 30 ปีสวมชุดสูทสีดำสนิทใบหน้าเอเชีย หล่อเหลาท่าทางภูมิฐาน เขาเอ่ยถามเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล คุณเป็นอะไรกับคนที่เสียชีวิตครับ นิดายิ้มอ่อนโยนก่อนตอบกลับไป เปล่าค่ะ ฉันแค่รู้จักคุณตาเฉยๆ ชายหนุ่มยิ้ม ตอบพลางยื่นมือออกมาอย่างเป็นมิตร ผมชื่อนุกูลครับ เป็นลูกชายของคุณพ่อภักดี ผมเพิ่งมาจากต่างประเทศ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณ หญิงสาวยิ้มก่อนจะจับมือกับเขาเบาๆและเอ่ยตอบ นิดาค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ทั้งสองสบตากันด้วยรอยยิ้มที่เหมือนรู้จักกันมานานแสนนาน บนบันไดทางขึ้นศาลาวัด ร่างโปร่งแสงของชายชราภักดี ในชุดสีขาว โจงกระเบนสีน้ำเงิน เข้มยืนยิ้มอย่างเมตตา ท่านกล่าวในใจ ขอให้เธอทั้งสองสานสัมพันธ์กันไปยาวๆนะ อย่าให้เหมือนพ่อกับแม่เลย ท่านหันไปมองด้านข้างที่นั่น มีหญิงสาวสองคนยืนยิ้มอยู่ คนแรกคือพิกุลสวมชุดสบายสีเขียวอ่อน อีกคนคือสร้อยฟ้าสวมชุดสบายสีน้ำเงิน ทั้งสองเป็นคู่รักในชาติภพก่อนของภักดี และเป็นที่มาของรอยแค้นสองนางที่บัดนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ ร่างของทั้งสามภักดีพิกุลและสร้อยฟ้า ต่างจับมือกัน และค่อยๆเลือนหายไปในอากาศยามค่ำคืน ทิ้งไว้เพียงแสงจันทร์และรอยยิ้มของนิดา และนุกูลที่กำลังเริ่มต้นเรื่องราวบทใหม่ ในชีวิตใหม่ที่ไร้รอยแค้น